ขนมปังดอกอัญชันนะครับ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ แป้งเหนียวนุ่มนะครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ ทำไม่ยากเลยนะครับ แป้งนุ่มมากๆเลยนะครับ นี่เป็นแป้งขนมปังนะครับ ผมใส่ไป สองร้อยหกสิบ กรัมนะครับ และนี่ก็เป็นแป้งสาลีเอนกประสงค์นะครับ ผมก็จะใส่ไปทั้งหมดอีกประมาณ เจ็ดสิบ กรัมนะครับ ใส่ลงไปในเครื่องตีแป้งเลยนะครับ เราก็จะใส่ยีสต์ใส่ประมาณ สี่ กรัมนะครับ เกลืออีก ห้า กรัมครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่อย่าให้โดนยีสต์นะครับ นี่ครับเราก็จะใส่ เกลือกับยีสต์แยกกันนะครับ วันนี้ผมใช้น้ำตาลทรายประมาณ แปดสิบ กรัมนะครับ ใส่ไม่ให้โดนยีสต์เช่นเดียวกันครับ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ผมก็จะใส่นมผงลงไปนะครับ อันนี้เป็นนมผงเต็มมันเนยนะครับ ใช้ของตัวนี้เลย Dairy List ของ Full Cream Milk Powder นะครับ เป็นนมนมผงเต็มมันเนยนะครับ วันนี้ใช้นมผงทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กรัมครับ ครับ หลังจากที่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ เราก็จะใส่ของเหลวลงไปนะครับ ก็จะเป็นไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ และน้ำอีกประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำอัญชันนะครับ เมื่อปั่นมาระยะหนึ่งนะครับ แป้งก็จะเข้ากันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่เนยลงไปนะครับ วันนี้ผมใช้เนยจืดนะครับ ทั้งหมด สี่สิบ กรัมนะครับ ครับ หลังจากที่นวดไปแล้วนะครับ เราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำแป้งที่เรานวดพักไว้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ นำมา ตัดเป็นก้อนๆขนาดตามน้ำหนักที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ เท่ากันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะแบ่งแป้งเป็นก้อนละ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะมาขึ้นรูปขนมปังกันครับ ครบแล้ว สามสิบ นาทีนะครับ แป้งก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมารีดไล่อากาศและนำเข้าไปใส่ในพิมพ์แบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นพิมพ์ตัวนี้นะครับ พิมพ์ขนมปังปอนครับ ที่ผมใช้ มาแล้วนะครับ หลายๆคลิป ตัวนี้ก็เป็นพิมพ์ที่ทนทานแข็งแรงนะครับ มีลายด้านในแบบนี้ด้วยนะครับ ก่อนเราจะใส่ขนมปังลงไปนะครับ ให้ทาด้วยเนย เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมปังติดนะครับ และก็จะช่วยให้ขนมปังหลุดออกจากพิมพ์ได้ง่ายเช่นเดียวกันครับ พิมพ์ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีฝาแถมมาให้ด้วยนะครับ ฝาปิดแบบนี้นะครับ เราสามารถทำเป็นขนมปัง ปังปอนหรือเป็นขนมปังขาวแบบนี้ก็ได้นะครับ ขนมปังสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ครับ วันนี้ผมจะให้เป็นขนมปังโลฟนะครับ ก็จะไม่ปิดฝานะครับ อากาศในแป้งให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะม้วนแป้งนะครับข้างแบบนี้นะครับ และก็หลังจากนั้นเราก็จะม้วนนะครับ แบบเนียนๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำใส่พิมพ์ได้เลยครับ ก็นำใส่พิมพ์ได้เลยครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งไว้นะครับ ให้แป้งฟูเป็นสองเท่านะครับ แล้วเราก็จะนำ ขนมปังเข้าเตาอบครับ ครับ หลังจากที่พัก แป้งขนมปังนะครับ ครบประมาณ ครบเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ขนมปังก็ฟูขึ้นมา ใกล้เต็มพิมพ์แล้วนะครับ เราก็จะ เราก็จะได้ขนมปังเป็นสามโหลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำเข้าเตาอบนะครับ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ ใช้ไฟบนล่างได้เลยนะครับ เมื่อนำออกมาจากเตาอบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำมาทาด้วยเนยนะครับ ขนมปังหลุดง่ายขึ้นนะครับ ทา บนตะแกรงให้เย็นนะครับ นี่ครับก็จะได้ขนมปัง ขนมปังดอกอัญชันแบบนี้เลยครับสีฟ้านะครับ
ก็จะเป็น
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะพักให้เย็นนะครับ แล้วก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยครับ ครับ ทำง่ายและก็อร่อยมากๆเลยครับ แป้งเหนียวนุ่มนะครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ ทำไม่ยากเลยนะครับ แป้งนุ่มมากๆเลยนะครับ ขนมปังดอกอัญชัน ใครอยากได้สูตรและวิธีการทำนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แป้งเหนียวนุ่มนะครับ ทำไม่ยากเลยครับ นี่ครับ ดึงมาเป็นเส้นแบบนี้เลยครับ นี่หอมนุ่มมากๆเลยครับ